สวัสดีค่ะทุกคน ที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็นต้นชะอมนะคะ ป้าแมงปล่อยเขาไม่ได้ตัดกิ่งแต่งกิ่งแต่อย่างใดเขาก็เลยเติบโตสวยงามเห็นไหมคะ สวยงามแล้วติดดอกค่ะ เห็นไหมดอกชะอม เห็นไหม เคยเห็นไหมคะ ป้าแมงเพิ่งเกิดมานะคะ เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกดอกชะอมค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวป้าแมงจะพามาดูทางนี้ ปกติป้าแมงจะตัดกิ่งเขาแล้วก็ตัดยอดไปขายไปกินนะคะ แต่ทีนี้ป้าแมงเลี้ยงหลานไม่มีเวลาดู เห็นไหม ดอกชะอมค่ะ งามมากเลย ป้าแมงก็เพิ่งเคยเห็น เห็นไหมคะ คล้ายๆกับดอกของขี้เหล็กเลยค่ะ เห็นไหมคะ งามมากเลยอ่ะ ดอกชะอมค่ะทุกคน ติดดอกสวยงามมากเลย เห็นไหมดูต้นเขา ดูต้นเขา นี่ค่ะ สูงสวยงามดูยอดก็เต็มเลย ดูดอกเขา ดูดอกชะอม เห็นไหมคะทุกคน ยอดชะอม ใครไม่เคยเห็นมาดู <laughs> ในคลิปนี้นะ ดูทุกคนนะ ป้าแมงเกิดมาเพิ่งเคยเห็นดอกชะอมค่ะ หรือหลายท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ป้าแมงไม่เคยเห็น เพิ่งมีนี่แหละ ปลูกเอง เจอเองกับตนเอง ดอกชะอม สวยมากค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากป้าแมงมารีวิว ดอกชะอมค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นด้วย <laughs> เห็นไหม งามมากเลยอ่ะ ดูสวยมาก แต่ป้าแมงยังไม่ได้ดมกลิ่น ไม่รู้ว่ามีกลิ่นเป็นยังไง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ดูต้นอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม